นี่ ดอกสวยสวย ดอกนู้นแก่แล้ว นั่นกระรอกแทะ โอ้ เห็ดม่วง เนี่ย ดูเขาวิ่งตามกบ เนี่ยค่ะ เห็ดอันเนี้ย ยังไม่รู้ว่ามันเป็นเห็ดพิษหรือเปล่า โอ้ อันนี้แก่แล้ว ดอกเนี้ย แก่แล้วค่ะ โห สวยจัง นี่ นี่ก็สวย นี่ นั่น โอ้ ดอกนั้นแก่ นั่นค่ะ โอ้ ไม่ใช่ มันเป็นใบไม้ เนี่ย แก่แล้ว ก็ยังเยอะนะ นั่นเดินไปไล่กบอีกแล้ว เมื่อไหร่เสียงกบโดด แม่ ดอกนี้แก่ค่ะ แก่ไหม กระรอกแทะ เมื่อวันก่อนเห็นเห็ดสีชมพูเนี่ยค่ะ หลายดอกเลยนะ ไปไหนหมดก็ไม่รู้ ไม่ใช่กลุ่มนี้นะ ค่ะ อุ้ย ดอกหลุด นี่เป็นเห็ดผึ้งหวาน ไปไหนหมดก็ไม่รู้ค่ะ โอ้ นั่น เห็ดโดนฝนแล้วดอกเห็ดสีจะเป็นสีแบบเนี้ยค่ะ เนี่ย ดอกนี้เป็นไง อีกแล้ว ที่ว่าสีเหมือนกับเห็ด lobster นะคะ เสียดายจังเลย อยากเจอลุงดอกขนาดนี้แหละค่ะ Old Man of the Wood เนี่ยหายากนะ เสียดายมาเจอลุงตอนลุงเน่าแล้ว แต่ดอกนี้น่าจะแก่เกิน ดูสิ Ghost Flower งาม ดอกนั้นแก่แล้วค่ะ โห สวยจังเลย เนี่ย ใช่จริงๆ โอ้ย โอ้ย ดอกหลุด เสียดาย ขาหวานหลุด นี่ โอ้ ดอกนี้แห้งแล้ว ตัดขา <laughs> ถุงมือคนละข้าง เนี่ย อันนี้ก็ลอกฟองน้ำออกค่ะ เนี่ย ลอกออกแบบเนี้ย นี่ นี่ก็ลอกออก แต่เห็ดผึ้งน่ะ อร่อยอยู่ที่ฟองน้ำนะ อันนี้กระรอกแทะ โห นี่คงไม่เอาไปนะคะ อมน้ำ หู เมื่อคืนนี้ทอร์นาโด มันเป็นหางทอร์นาโดถล่ม US Open คู่ของเทนนิสหญิงคู่หนึ่งต้องเลื่อนเลยค่ะ เพราะว่าตรงสนามที่แข่งอะไม่มีหลังคา มันจะมีสนามที่มีหลังคา แล้วก็ไม่มีหลังคาด้วยค่ะ อันนี้เป็นเห็ดลิปสติก นี่ขนาดหางทอร์นาโดนะ เดินยากเลย เดินยากเลยค่ะ อุ้ย อันนี้ น้ำมันขัง ขังหลายที่ นี่ก็ไม่น่าจะ โห ดูสิ ดอกเนี้ย อมน้ำไม่เอาไปค่ะ ไปถึงก็เละ นี่ก็เอาฟองน้ำออก เดินผ่านร้านอาหารไทยอะ อยากเอาไปให้เขา แต่กลัวเขาปฏิเสธ เอาไปให้นะคะ ไม่ใช่เอาไปขาย เพราะที่เก็บไปเนี่ยมันกินไม่ทัน อันนี้ก็อมน้ำ กินไม่ทันจริงๆค่ะ เสียดาย นี่เป็นเห็ดผึ้งหวาน อันนี้เป็นเห็ดผึ้งขนมผิง นี่ก็เป็นเห็ดผึ้งหวาน ดู เปลี่ยนสีแล้ว เขาเรียกว่าเห็ดสองสีค่ะ เนี่ย ดอกน่ารัก นี่ อันนี้ก็อย่าเอาไปเลย นี่ดอกเห็ดนั้น เนี่ยค่ะ นี่ คราวนี้ก็จะไปเดินต่อ โอ๊ก อันนี้เป็นลูกโอ๊ก ลมแรงลูกโอ๊กดิบหล่นเลย นี่เป็นอาหารของกระรอกนะคะ โอ้ ดอกนี้ก็ไม่ได้แล้ว ดูสิอมน้ำ ฝนตกหนักมากเมื่อคืนค่ะ ดูสองดอกนี้สิ นี่ก็ <laughs> อมน้ำ นี่ค่ะ นี่ ดูสิเนี่ย ดูสีสิ นะ ถ้าจะกินก็กินได้นะเนี่ย ดอกเนี้ยค่ะ เนี่ย ดอกเบี้ย โอ้ย เสียงกระเป๋า นี่ อีกดอกหนึ่ง โอ้ สองดอกเลย ตรงนี้ค่ะ นี่อีกดอกหนึ่ง มีอีกไหม นี่ ต้องเก็บ โอ้ย ดอกหลุด ดอกเมื่อกี้ ดอกหลุด เสียงลูกโอ๊กค่ะหล่น ถ้าสังเกตตามพื้นเขียวๆอ่ะ ลูกโอ๊ก เต็มมืออีกละ โอ้ย ขาหลุดอีกแล้วค่ะ ขาหลุดออกจากดอกอีกละ นี่ใบโอ๊ก วางไว้ตรงนี้ก่อน โอ้ พามาดูเห็ดผึ้งกลุ่มเนี้ย ที่วันก่อนเจอน่ะ ยังไม่โตเท่าไหร่ ยังแข็งๆ อยู่เลย กี่ดอก หนึ่ง สอง สาม กลุ่มนี้แปดดอก กลุ่มนั้นห้าดอกค่ะ ไม่เก็บให้ดูนะคะ เพราะว่าเก็บไปก็ไม่ได้กิน เอาไว้แบบนี้ละค่ะ ดีนะกิ่งไม้เนี่ยไม่หล่นมาใส่ เนี่ย อันเนี้ยดอกเนี้ยใหญ่นะ ดอกใหญ่ กรอบกรอบ เพื่อนรุ่นน้องเคยลาบให้กินค่ะ อร่อย อันนี้ดอกเดียว โห โตช้าจังเลย โตช้า น่ารัก ขาใหญ่น่ารักนั่นน่ะ อ๋อ ดอกนี้ โอ้ย เอื้อมไม่ถึง เอาดอกนี้ก่อน ดอกนี้อ่อน นี่ค่ะ นั่น นี่ โอ้ เหมือนกับว่าวันนี้ เก็บเห็ดตรงนี้ได้น้อยกว่าวันก่อน เนี่ย ดอกเนี้ย ดอกแบบเนี้ยสวย มีอยู่วันหนึ่งในป่าที่ว่าเป็นป่าแรกที่รู้จักเห็ดผึ้ง แล้วก็เป็นป่าแรกที่เก็บเห็ดในประเทศนี้ ในบ้านเมืองนี้นะคะ มีอยู่วันหนึ่ง มีผู้หญิงฝรั่งเขาเอาหมามาเดิน แล้วเขาก็บอกว่า "เธอเก็บเห็ดใช่ไหม" บอก "ใช่" ผู้หญิงอีกคนนึงก็เลยบอกว่า "เห็ดอันเนี้ยกินได้" เขาบอกว่า เขาเรียกว่าเห็ดเนย เขาพูดคำว่า butter นะคะ มันก็แปลว่าเห็ดเนย แล้ววันนั้น โอ้โห ดอกนี้ไม่ได้ค่ะ ดอกนี้ ถ้าจะกินก็กินได้เนี่ย คือลอกฟองน้ำออกแบบนี้ เนี่ยค่ะ ลอกออกแบบเนี้ย ยังกินได้ นี่ แต่จะไม่เอาไปนะคะ ไว้เอาเขาปลูกไว้ตรงนี้แหละ ฝังเขาไว้ที่เดิมเนี่ย นี่ ส่วนขานี้ก็เอาใบไม้กลบไว้ค่ะ นี่เป็นไง โอ้ย อันนั้นก็เหมือนกัน อุ้ย ขายังดีดี แต่ดอกเป็นแบบนี้